ซึ่งป่วยเป็นโรคเท้าแสนปม
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราก็จะมารีวิว skin ของตัวเองนะคะ
โดยลุงชมก็เล่าว่าจริงๆแล้วเนี่ยเป็นคนกรุงเทพแต่ว่าไปรับจ้างกรีดยาง
ก็ นี่คือ skin ของเรา ตัวนี้บังหน้าป่ะเนี่ย ไอตัวที่มันเป็น
มาโดยรถบัส
มันบวกเนี่ยเดี๋ยวน่าจะบังเดี๋ยวเราปรับให้
ความรู้สึกนะคะถึงความตื้นตันใจที่ได้มากราบถวายบังคมพระบรม
โอ้ยโฆษณาบังหน้า
พระบรม
อีกแล้ว
ณพระที่นั่งดุสิตมหาปราสาทไปฟังเสียงของลุงชมกันค่ะ
เดี๋ยวเราจะมาปิด
ภูมิใจแทน ลุงชมที่ได้รับพระมหากรุณาธิคุณจากในท่านนะครับ
โอเค แล้วก็ไม่มี
ณสนามหลวง
โฆษณาบังหน้า เอ้า
เข้าตรวจพระราชพิธีจากในพระบรมมหาราชวังออกมา
นี่คือหน้าของเราเต็มๆนี้
ในท้องสนามหลวงได้รับ
โอ้ย
รอคอย
โฆษณาจะมาอะไรเยอะ
ซึ่งในวันนี้ประชาชนมากันเนืองแน่นทำให้ทางตำรวจเนี่ยมีการปิดถนน8เส้นทางรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวงได้แก่ถนนราชดำเนินในถนนสนามชัยถนนหน้าพระลานถนนหน้าพระธาตุ
นี่นะ สวัสดีค่ะ
เขย
เย่เย่
กัลยาณไมตรี
ไม่มีอะไรมากนะ
และซอยสราญรม
แค่มารีวิว skin แค่นี้
เรื่องการนำรถส่วนตัวเข้ามานะคะโดยให้เดินทางโดยเรือข้ามฟากหรือว่าจะเป็นรถโดยสาร
เนี่ย แค่นี้ skin ก็จะเป็นชุดสีดำมีถุงน่องอยู่ข้างหนึ่ง
สนามหลวงแทนเพื่อลดปัญหาการ
Enderman เราเสกมาเองนะฮะ
โดยไฮไลท์ในการแสดงความอาลัยในวันนี้นะคะนอกจากในพื้นที่ท้องสนาม
เฮ้ย แมนทำไร
มีที่ถนนเยาวราชด้วยนะคะภายใต้กิจกรรมในหลวงในดวงใจชาวไทย
เย่
การบำเพ็ญกุศลแปลอักษรรวมถึงการร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะซึ่งบรรยากาศอย่างไรทางช่องสีจะไปเกาะติดมารายงานให้ได้ทราบกันต่อไป
อดึบอดึบ ค่ะก็
ช่วงนี้
ถ้าใครชอบ skin นี้นะคะ
ค่ะ
ก็
กลับมาติดตามข่าวเด่น7สีช่วงต่อไปเวลาประมาณ
ฝาก
11:40 น.สวัสดีค่ะ
ง่าย ไป ก็ถ้าใครชอบ skin นี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ แล้วคอมเมนต์ด้วยนะว่าชอบ skin นี้ไหม นะ มีเสียงรบกวนหน่อยนะคะ บ้านเรามีเสียงรบกวนเยอะนะคะ ทุกคน บ๊ายบาย บ๊ายบายนะ